คลิปนี้เราก็ได้มีโอกาสได้เหมือนกับ trekking เล็กๆนะครับก็เป็นบริเวณที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองมาก
ที่นี่เป็นเส้นทางที่เขาทำให้สำหรับแบบ เริ่มแรกสำหรับการเดิน trail วิ่ง trail อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีทางหลายๆรูปแบบที่เราได้เดินไป
แล้ววันนี้วันที่ 3 ของเราแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่
ก็เช้าๆวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศ
เราต้องมีกิจกรรมทุกเช้าในการเดิน
ใช่ต้องมีกิจกรรมหน่อยแต่ว่าทุกวันนี้ปกติเราอยู่ในเมืองบ้างไปเซนโตซาบ้างแต่วันนี้เราก็จะมาแบบสัมผัสธรรมชาติสัมผัสอีกด้านหนึ่งของสิงคโปร์ที่เป็นแบบธรรมชาติเงียบสงบจริงๆ
อืม อืม ถูกต้อง ครับ
ตัวนี้คืออะไรนะกาว
แมกกิชี่
Reservoir Park
อ่า
เรเซอร์เวอร์คืออ่างเก็บน้ำ
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเส้นทางของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่มันจะแบบว่าป่าๆหน่อย
ใช่ครับ
อืมแล้วเดี๋ยวจะมีสะพานที่เป็นแบบ
ใช่
Treetop Walk อะไรเงี้ย
อ๋อเดินดูเหมือนคล้ายๆเมื่อวานใช่ไหม
เดินดูเราใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้คือแบบเดินบนดินเลย
อือฮึ
สัมผัสแบบธรรมชาติจริงๆนี่เห็นเชื่อไหมธรรมชาติเห็นไหมไก่เกยยังเดินอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
ถูกต้อง อืมใช่
เสียงนกนะ
ใช่ครับใช่
ไปเราเดินดีกว่าเพราะว่าระยะทางแบบ ไกลอยู่ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงนะ แต่ก็ ถือว่าน่าจะเป็น2 ชั่วโมงที่คุ้มค่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่แบบว่าคนทั่วไปไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมาเดินกัน ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการได้สัมผัสกับธรรมชาติที่เรียกว่าตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยเราใช้เวลา 15 นาที แล้วก็เดินอีกประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมง เราก็ได้มาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นป่าจริงๆนะครับได้มา trekking ในป่าจริงๆ นี่เราอยู่ตรงไหนเกา
ตรงนี้เหรอ
นี่ you are here
อ๋อ you are here
อือฮึเมื่อกี้เราลงรถตรงนี้ไง Venus Drive
แล้วก็
ว่าเดินมาเรื่อยๆ
อุ้ยเราเดินมาไกลแล้วนะ
ใช่เราตอนนี้เรามาคือถึงครึ่งทาง
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไฮไลท์คือที่
ก็คือไป
Top Walk
อ๋อแล้ว
ลู่
อ๋อ
ก็
หลวนโค Canopy
อ๋อรุ่นหลวง canopy แล้วก็นี่
คาโนปี้
ใช่
ฮะวนทวนเข็มไป
ได้ใช่ มันจะเป็น
อ๋อ one way one way
one way คือ พอ
มาถึงนี่
walk
ผ่านไปแล้ว
เราก็กลับมานี่แล้วเราก็กลับมาทางเดิมอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่แล้วก็ทะลุปุ๊บ
อ่า โอ้ยอีกนิดเดียวเองสบายสบาย
สบายสบายนิดเดียว
Yeah, good morning. Good morning.
เอางูด้วย
เอ๊ะระหว่างทางเราก็จะเห็นไหมครับว่าจะมีคนมาออกกำลังกายตลอดเลยเขาเป็นเมืองใหญ่ๆ เป็นเกาะ เป็นเมืองที่แบบว่าเมืองแบบเศรษฐกิจที่มีแต่ตึกรามบ้านช่องอะไรแน่นๆเนี่ยเขาก็ยังมีบริเวณโซนที่แบบให้คนมาออกกำลังกาย ซึ่งแบบว่าเทียบกับบ้านเรากรุงเทพก็หายากครับที่เป็นแบบถนนวิ่ง trail แล้วอยู่ห่างจากใจกลางเมืองประมาณแบบ10 นาทีอะไรอย่างนี้ โอ้โหจะบอกว่าสิงคโปร์นี่ถ้าบอกว่าเป็นประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆเนี่ยแต่ว่าบริเวณผืนป่าที่เขาเอาไว้สำหรับให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจมาศึกษาธรรมชาติมา trek เนี่ยมันใหญ่นะมันใหญ่สำหรับการที่เราจะเดินออกกำลังกายหรือว่าเดินเที่ยวจริงๆครับรวมถึง เราก็โอ้โหได้ใช้เวลาประมาณอยู่เกือบชั่วโมง2ชั่วโมงเลยแล้วก็เดินไปชมวิวที่บริเวณเขาเรียกว่า Tree Top Walk นะครับ
เราจะเดินมาสักพักทางนี้ใกล้ความจริงแล้ว
ใช่ครับ
อีก 50 เมตรเราจะถึงที่ Tree Top Walk
อันนี้คือต้องเดินลงไปข้างล่างใช่ไหม
ใช่ก็จะถึงสะพาน
เมื่อกี้พี่โจเขาบอกว่ามันก็เราต้องเดินขึ้นมาก็เดินลงไปหน่อยเพื่อจะไปตรงจุดที่ชมวิวนะ
อือฮึ ครับ
ซึ่งที่นี่อะค่ะไฮไลท์ของเขาอยู่ที่ Tree Top Walk อะค่ะมันจะเป็นเหมือนสะพาน
ก็เป็นบริเวณที่เหมือนกับสะพานแขวนที่อยู่ตรงจุดสูงสุดของบริเวณนั้นก็จะเห็นโอ้สุดลูกหูลูกตาจะเห็นเป็นโรงงานไฟฟ้าของสิงคโปร์เห็นอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็เห็นผืนป่าที่ยิ่งใหญ่จริงๆของสิงคโปร์เป็นอีกด้านหนึ่งของสิงคโปร์จริงๆครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บน Tree Top Walk
ค่ะ
ครับผม
เป็นสะพานแบบทางเดินเล็กๆที่อยู่บนยอดไม้ที่เป็น
ใช่
Tree Top Walk จริงๆ ก็จะมีแบบ
มองลงไปแล้วค่ะสั่น
ป้ายต่างๆบอกว่าต้นไม้มีพันธุ์อะไรบ้างนี่
อืม
พืชพันธุ์
มีนกขุนทองเห็นไหม
อ๋อดีนก จะ listen to the music
อืม
ฟังเสียงนกร้องเป็นเสียงเพลง
อ่า
ตอนนี้เรามาอยู่แบบกลางๆสะพานดูวิว
นี่เราก็ ตรง กึ่งกลางใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า
ไม่น่าเชื่อเลยว่า สิงคโปร์เมืองที่เราคิดว่าแบบมีตึกสิ่งหรือแบบที่มันดูสร้าง
ใช่ สิ่งปลูกสร้างอะไรเยอะแยะเนี่ย
ที่ใช่ก็ยังมีป่าที่เขาแบบอนุรักษ์ไว้
อืมใช่
ธรรมชาติสุดๆตั้งแต่ทางเดินแล้วเนาะ
แล้วพื้นที่ ไม่เท่าไหร่ของสิงคโปร์แต่ว่า
อืม
เราแค่หลุดมาแบบเดินมาแป๊บเดียวเองเนี่ยเราเห็นอะไรที่มันเหมือนกับเป็นป่าที่มันแบบถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็อาจจะแบบ
ใช่
อะไรที่จะเห็นอย่างนี้ต้องออกมาแบบเป็นชั่วโมงได้นะ
ต้องนั่งรถ 2-3 ชั่วโมงเนาะ
ใช่ใช่
หรือไปเขาใหญ่หรือว่าไปเขาเขียวชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เออ ครับ
แต่นี่คือ นั่งรถเมล์มาประมาณ15 นาที20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงโน้น
ก็จริงอย่างที่พี่เขาบอกว่า มันเป็น City in the Garden นะไม่ใช่ Garden in the City
ที่นี่ ธรรมชาติดีมากแล้วคือการเดินทางไม่ไกลก็เลยรู้สึกชอบมาก
อยากให้คนที่มาสิงคโปร์แล้วอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศได้มาลองสัมผัสอีกมุมมุมหนึ่งแบบนี้ของสิงคโปร์ดูครับ
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน